ครับ ก็ได้ไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ โครงการ
สังคมต่างๆ ทั้งของสดและของแห้ง ที่มีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตของคนที่ได้รับการกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด
อาหารคือสิ่งที่คนเริ่มขาดแคลนแล้ว ทางเชียงใหม่ฟู้ดแบงค์และทางร้านนอร์ทเกตจึงเปิดโครงการนี้หรือโปรเจกต์นี้ขึ้นมา เพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่ขาดแคลนอาหาร หรือว่าคนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 นะคะ ก็มีสามกลุ่มในตัวเมืองที่เราช่วยเหลืออยู่ ก็คือเป็นกลุ่มคนจนเมืองที่เป็นสามัคคีพัฒนา ชุมชนคลองเงิน หรือไม่ก็แรงงานที่เป็นอยู่ในแคมป์ที่เขาแบบตกงานอะไรอย่างนี้นะคะ ทางเชียงใหม่ฟู้ดแบงก์ก็เปิดมาได้กลุ่มแรงงานหญิงเพื่อความยุติธรรมเนี่ยรับช่วงต่อในการที่จะขยายจุดรับบริจาคอาหารจากคนทั่วไปนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่สานต่อจุดประสงค์ของโครงการนี้นะ
การช่วยเหลือ การแบ่งปันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโครงการวันนี้ โดยเฉพาะจากพี่น้องในตำบลสันปูเลยและก็อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ก่อน จาก 15 หมู่บ้าน 40 ชุมชน ประชากรหลัก 16,780 กว่าคน ประชากรแฝงคาดว่าบ่ต่ำกว่า 20,000
อภัตติโต ท่านพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร เรียนท่านประธานในพิธี ท่านอาจารย์สาธิต คำหน่อแก้ว พร้อมกับ และผู้จัดการเชียงใหม่ฟู้ดแบงค์นะครับ กล่าวรายงานต่อไปครับ ครับ เอาเลยเนอะ แล้วสแกนแล้วเข้าไปนั่งเลยนะครับเนอะ ภูมินะครับ วัดอุณหภูมิ แล้วก็ได้เปิดโครงการ และได้ให้โอกาส ขอบคุณท่านหลวงพ่อนะครับ ที่อนุเคราะห์สถานที่ นะครับ ขอบคุณทีมงานของท่านนายกเทศมนตรีนะครับ คอนเสิร์ต และทีมงานทุกท่าน ทีมงานบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลสันปูเลย รสต บ้านสันปูเลย
ครับ แม่เพิ่มเลย
ได้หมดแล้ว
มาแล้ว อสม. มาแล้ว มาแล้ว อสม. มาแล้ว อสม. ทั่วไปที่รู้จักพระคุณ พอทราบข่าวถึงโครงการดีๆ ส่งต่ออาหารสะอาดปลอดภัยให้กับพี่น้องสันปูเลยในครั้งนี้ จึงได้ช่วยกันสนับสนุนนำเอาอาหารทั้งอาหารสดอาหารแห้งมาส่งมอบ แล้วไม่ใช่เฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับ ลงจุดตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางในการที่จะมอบอาหารสะอาดปลอดภัยให้พี่น้องสันปูเลยได้รับไปทุกวัน ยังไม่มีกำหนดว่าจะจบวันไหน ขอให้จบไปพร้อมๆ กับการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ในครั้งนี้ครับ